สี่สัญญาณอันตรายทางการเงินที่ทุกคนควรระวัง สวัสดีครับ ผมวิชิตศรีบุรินทร์วันนี้นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมีอาการป่วยทางการเงิน ถ้าหากว่าท่านใดอยากรู้ว่ากำลังป่วยอยู่หรือไม่ ให้ท่านตรวจสอบสัญญาณดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก ไม่มีเงินเก็บ เช่น มนุษย์เงินเดือนควรจะมีเงินเก็บเงินสำรองเก็บเอาไว้ประมาณไม่น้อยกว่า หก เดือนถึง สิบสอง เดือน แต่ปรากฏว่าเราไม่มีเงินในกระเป๋า อันนี้มันอันตรายยังไง หากมีวิกฤตการเงินเกิดขึ้น วิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น อย่างที่เราเจออยู่ทุกวันนี้คือวิกฤตโควิด ถ้าหากว่าคุณไม่มีเงินเก็บเหลืออยู่เลย คุณลองนึกดูว่าคุณจะอยู่ยังไง สัญญาณที่สองนะครับ หนี้เลวมากกว่าหนี้ดี หมายความว่าสมมติว่าเรากู้หนี้ยืมสินมา หนึ่งล้านบาท ปรากฏว่าประมาณ แปดแสน บาท เราเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไปใช้จ่ายประเภทที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ แต่อีก สองแสน บาทเนี่ยเราเอาไปลงทุนก่อให้เกิดรายได้ ปัญหาของมันก็คือว่า หนึ่งล้านบาทนั้นมีดอกเบี้ยเยอะมาก การนำเงินแค่เพียงบางส่วนของเงินกู้ทั้งหมดไปลงทุนแล้วมีรายได้กลับเข้ามา มันไม่เพียงพอต่อการที่จะเอาไปจ่ายดอกเบี้ยของ หนึ่งล้าน อันเนี้ยในที่สุดนะครับเราจะจ่ายหนี้ไม่ได้แล้วก็ตกเป็นคนผิดนัดชำระหนี้นั่นเอง สัญญาณอันตรายที่สาม รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย สมมุติว่าเรามีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท มีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ติดลบ เมื่อติดลบนั่นก็แสดงว่าเราต้องไปหยิบยืมเงินข้างนอกมาจ่าย หรือถ้าเกิดว่า B ลบ C คือรายได้ลบค่าใช้จ่ายแล้วเงินมันแค่เป็นศูนย์ แล้วเราจะต้องเอาไปจ่ายดอกเบี้ย ไปจ่ายบัตรเครดิตอะไรต่างๆ เราต้องไปกู้หนี้บัตรเครดิตอีกใบนึงเอามาจ่ายอีกใบนึง หนี้ก็จะพอกพูนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และไม่ก่อให้เกิดรายได้ ในที่สุดเราก็จะขาดสภาพคล่อง สัญญาณอันตรายที่สี่ก่อหนี้ระยะสั้นเอาไปจ่ายหนี้ระยะยาว หมายความว่ากู้หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล หรือไม่ก็ไปกู้หนี้นอกระบบ เอาไปจ่ายหนี้ระยะยาว เช่นเราติดหนี้แบงก์เป็นค่าบ้านอยู่ เราอยากจะปลอดบ้านออกมาจากแบงก์ก็เลยไปกู้หนี้ระยะสั้นเอามาจ่าย ผลเสียของมันก็คือว่าหนี้ระยะสั้นจะมีดอกเบี้ยที่สูงมาก และเจ้าหนี้จะเรียกเก็บหนี้เนี่ยนะครับในระยะเวลาที่เร็วมาก และเราก็ไม่สามารถจ่ายได้ในที่สุด ในที่สุดเราก็กลายเป็น เอ็น พี แอล อยู่ดี หากคุณตรวจพบหนึ่งในสี่สัญญาณอันตรายนี้ แสดงว่าคุณจะต้องรีบแก้ไขโดยด่วน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามได้ หากท่านใดสนใจหลักสูตรที่ปรึกษาปรับโครงสร้างหนี้ สามารถที่จะติดตามรายละเอียดตามช่องทางที่ได้ให้ไว้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ